อ้าว ขุดจิโป่มครับวันนี้เจอแล้ว นี่เห็นไหมตัวมัน ดำขึ้นเลยนะ เดี๋ยวผมจะ งัดมันออกมาให้ดู วันนี้มาขุดจิโป่มนะครับ ตีนเขา ออกมา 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 ไม่ออก อือหือ อือหือ นี่ไง <laughs> อือหือ หนีไปไหน เพิ่งมาครับ ได้สี่ห้าตัวแล้ว